สวัสดีครับพ่อธรรมครับ
สวัสดีครับพ่อทำ
สวัสดีครับ
ผม
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี สวัสดีทุกคนทุกคน
เป็นหยังก็ได้เอาของมาห้อยไว้ข้างหู มันค่อยแม่นบอกเลขนี่ไหน
มันอันเอาม่องใส่ด่างมาอันนี้มองปลดป่าน่ะนะ
บ่ ได้บ่ล่ะไปใส่ทางไหนล่ะ
โอ้ยบ่ได้ใส่โลนแล้วล่ะมัน
บ่
หอยอยู่ซื่อๆนี่ล่ะ โดนแล้ว
เห็นได้ยินเสียงแว่วๆมาจากทางผุนว่าปะโต เลขพ่อธรรมฝันแม่นนะงวดนี้นี่ คือว่าคักแน่แต่งวดนี้คือการันตีคักแน่แต่มั่นใจบ่ว่าเพิ่นงวดนี้
ครับ
คือจังได้ข่าวบ่
ก็มั่นใจครับมั่นใจเช่นเคย ก็คือเคยออก เนาะพี่น้องเนาะก็เคยออกสองงวดต่อกันให้งวดเดียวออกสองถึงสองงวด
ให้เลขเที่ยเดียวออกสองเที่ย
แม่น
ห่วยคือแน่นอนแต่ว่า
ก็ให้แต่พุ่นละแต่8
คือให้ประหยัดคักแน่แต่
827เนาะ827มันมาออกสองเทื่อ
โอ
มันออก้ 27
ครับ
แล้วก็มันมาออกสามตัวอีกทีหนึ่ง มันเป็นออกสองงวด
ต่องวดนี่ให้ตัวใดไว้เหรอ
ต่องวดเว้นตัว
ต่องวด ฮะ
มันมีเว้นเด้บ่ได้ถ่ายทำ
บ่นี่บ่นี่บ่จังซี่บ่
แม่น
เว้นงวดหนึ่ง
เว้นมางวดหนึ่งบ่ได้ถ่าย
ก็มาออกคัก
เอาเว้นอยู่บ่เหรอ
เว้นตัว
เว้นงวดหนึ่งตัวเว้นอยู่ดิ
ออกตรงๆมัน
บ่
ครับ
บ่บาดนี้
เอาเป็นหยังคือบ่บอกสุงวดเป็นหยังคืองวดเว้นงวด
ออกตรงๆมันบ่ได้อยู่มันยากนำสร้างกุฏิพระให้พระ
บ่ วันแม่นย่านเปียงตัวเลขให้แบบประหยัดวานวางซั่น
สร้างกุฏิให้วัด บ่ บ่บ่
งวดวันหนึ่ง05ตัวเดียว
05ตัวเดียว
05ตัวเดียว
เข้าไปหายายนางหลังเลขออกยังค่อยฮู้
งวดบ่ได้ถ่ายนั่น
บ่
ครับ
โอ
งวดที่บ่ได้ถ่ายนั่น
้ ให้05ตัวเดียว
ให้ตัวเดียว
ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์บอกว่าทำให้05ตัวเดียว
เต็มเต็ม
กันเปลี่ยนสั้นละกันข่อยบ่ได้มาทายถือรถเลข
<laughs>
พากันเปลี่ยนสั้นละเอาถือ
<laughs>
ถือไว้
เอา งวดนี้
เดี๋ยว ความหมาย เดี๋ยวอันนี้จะให้จะต่องวดว่าแม่นบ่
แม่น
ให้ต่องวดแล้วบัดนี้ ล่าสุดนี่มีเพิ่มเติมมาบ่
ต่องวดให้ไว้14ตัวเดียว
โอ้ต่องวดนี่คือชุดนี้เอานี่อธิบายเพื่อนนะ
แม่นแม่นแม่นนี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้
FC ปฏิว่ามันหลายตัวเฮา
ครับพี่น้อง ให้ต่องวดเลยคือให้ตัวนี้ ให้ไว้14ให้หางเดียวเท่านี้
ให้หางเดียว14ไว้เท่านี้สำหรับต่องวดแม่นบ่
เท่านี้ ต่องวด
หลังจากหันมา
หลังจากเลขออกมานี่ให้มาต่องวดนี่คือให้14เลขงวดนี้ล่ะ บาดนี้
บาทนี้ติ
บาดนี้พ่อสิทธิ์มา โค้งสุดท้ายเนาะก็สิว่าโค้งสุดท้าย
บ่บ่มัน
บ่ทันกล้องสุดท้าย
บ่ทันโค้งสุดท้ายเนาะ
ตอนที่มาบ่ทันโค้งสุดท้ายหลังหวยออกประมาณจัก
เนาะ อยู่กลางๆเนาะ
กลางๆครับกลางๆ
เลขสองโค้งนะ
เออ
อยู่กลางๆบาดนี้ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือเพิ่มเลข2
เลขสองโค้ง เลขสองโอ้กระซ้ำบ่เพิ่มมาละกะความหมายได้หลักร้อยมาใส่
แม่น
เนาะ
แม่นครับ
ซ้ำบ่เพิ่มละ
ตอนแรกมันได้แค่14นี่ได้แค่14เพราะว่าบ่มีเลขให้ บ่ได้เข้าในฝันบ่ทันมีอิหยังมีให้แค่14เท่านั้น
เป็นใดคือว่าฝันนอนบ่หลับบ่เฮ้ยจังได
ก็นอนหลับอยู่แต่ว่า คือเลขบ่ทันมา
โอ้เลขบ่ทันมา
เลขบ่ทันมาเขาก็บ่ทันให้เขาบ่ทันให้ฝัน เฮาก็ฝันได้ซ้ำนี้
ฝันเทื่อที่แรกคันได้4114ตัวเดียวโคโล
ได้ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลนะ
แม่น
ฝันเทื่อที่สองจังค่อยมาได้
มาฝันที่สอง
ว่า
ครับ
ฝันที่สองคืนที่สองมื้อที่สองได้เลขสองตัวเดียวอีก มาเติมกันใส่กับ14
เดี๋ยวบอก FC เนี่ยฝันแรกเปลี่ยนจังไหนคือได้ไอ้14มาฝันจังไหนที่แรกไป
ฝันแรกเห็นแม่ยิ่งอุ้มลูกครับพี่น้องแม่ยิ่งอุ้มลูกอุ้มลูกน้อย เป็นเด็กน้อยผู้ชาย
โอ้ที่ไปที่มา14นี่
แม่น
อ่ะชัดเจนบัดนี้
เนาะ
หลังจากหันมาบัดนี้
ฝันที่สอง
มาฝันจังไหนก็ได้สองมาบัด
ฝันว่าได้จับนกพี่น้อง
ฝันว่าได้จับนกนกคือเป็นสองบัด
นกหลายตัวเพราะว่าผมฝันยามใดขั้นฝันเห็นนกสิมีเลขสองโลด
โอ้คันฝันเห็นนกเป็นสอง
แม่นอันนี้นกผมได้จับนกพร้อม
คือเปลี่ยนสั้นเนาะบัด
ได้จับนกพร้อมนี่พี่น้อง
อันนี้มันลัทธิไผมันตัว
ได้จับนกพร้อม นกเป็นสองเอาสองมาใส่กับ14
เป็นหยังค่อยเลือกสองมาใส่ตรง14บัดนี้
มันได้มาตัวเดียว
โอ้ฝันได้มาเลขได้มาตัวเดียวได้แต่สอง
แม่น
ก็เลยเอาสองมาใส่กันครับ14เลยเป็นเลขสามตัวโคโล
แม่น เป็นสามตัวซื้อง่ายพี่น้องซื้อง่าย
อืม
บ่ได้เก่งยากสิตัดเลนหกประตูก็ได้
โอ้
สองตัวก็ไปก็มาล่างบนซื้อได้เบิด
ครับผม
ลอตเตอรี่ก็ได้ มันก็อยู่กับดวงเฮานำที่บางที่กับเลขซ้ำนี่นึงไปซื้อลอตเตอรี่ถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้เด้พี่น้อง
เบิดเท่านั้น
อืม
วาสนาไผมัน
แม่นเป็นจังซั่น
อืม
เอาสรุปว่าเลขหางเดียวครับ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวดิบัดนี้คือสิสรุปไว้แท้ครับ ต่อจากนั้นมาบ่มีฝันอีกแน่บ่
บ่ทันมีเด้
ว่าท่านมีคือเอาตัวเลขใส่สีมาเพิ่มฉันคือว่ามีตัวเลขเพิ่ม
เพิ่มก็คือเพิ่มเลข2ให้ตัวเดียว เพิ่มจาก14มาให้ <laughs> เอา2มาให้เติมอีกตัวหนึง
โอ้นี่บอกที่ว่าที่มีเลขเพิ่มน่ะ
แม่น
ที่เว้าอยู่หั่นน่ะ
เออ
ว่าแม่นสิเพิ่มตัวเลขมาอีกแต่นี่
บ่
กำลังสิบอกว่ามันใกล้สิเตรียมหน้ากระดาษแล้วเด้กำลังสิว่า
บ่มีเลขเพิ่มอันเป็นอีกหลายหาง มีเพิ่มตัวเดียวคือเลข2มาเพิ่มจาก14มาเป็น214จังซี่ล่ะเป็น241จังซี่ล่ะเป็นเลขตัวนี้ก็อยู่ในเลขหางเดียวคือเก่าสามตัวสามตัวตรงๆพี่น้อง
สามตัวตรงๆบัดนี้เฮาสิมาเว้าถึงความมั่นใจสำหรับงวดนี้
ชัดเจน
หลังจากงวดวันหนึงให้05เม็ดเดียวแตกไปเลย
แตก
งวดนี้นี่มีความมั่นใจหลายเป็นใดสำหรับเลขชุดนี้วันเถอะสำหรับเลขชุด2
สำหรับเลขชุดนี้พี่น้องมั่นใจเกินล้านเด้อ
บู๊ยมั่นใจเกินล้านเลย
ครับ
สร้างว่าแต่
เม็ดเดียวโคโล
เม็ดเดียวโคโลครับ
เม็ดเดียวโคโลมั่นใจเกินล้าน
ครับ
คือว่าซ้อเนี่ยตัวเลขถือกับเพื่อนมาหยัง
ให้ซื้อกันเบิดทุกบ้านทุกเฮือนโลดพี่น้องเบิดทุกคนให้มันบ่ถืกแต่หลักหัวนั่น
บู๊ยปานนั่นบ่
ครับ
โทษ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  เอา จังไหนกับพอดีงวดนี้ถือว่า อาจจะเป็นงวดคิมไทยก้อนสิเข้าสู่
พรรษาบ่
พรรษา
บ่แม่นพรรษา
ฮะ
เขาเจ้าเอิ้นว่าลบกลางสวพัฒน์
โอ้ลมกาสารพัดแม่นพี่น้องผมก็สิได้บวชเนาะ
ครับผม
บวชเข้าพรรษา
ก่อนสิบวชเข้าไปถือศีลเนาะ
แม่น
บ่แน่นี่อาจสิออก3ตัวแตกโป้งก็ได้นี่เพราะว่า เพิ่นอยากอันนั้นนะเพิ่นอยาก
ได้เป็น
ภูมิเพิ่นก็อยากให้เฮา
ได้เป็นทุนพร้อมเด้พี่น้องเป็นทุนจัด
จัดงานบวช
งานบวช
เออพอดีตัวนั้น
ถ้าเทียบ ภูมิเทวดาเพิ่นมาอนุโมทนาสาธุบุญนำ
อนุโมทนา
ครับ
โอ้แต่ว่าพูดถึงแนวทางตัวเลขของพ่อธรรมนี่น้อยนักนะที่สิมีหลายหางปกติคือหางเดียวหางเดียวหางเดียวเลย
หางเดียวหางเดียวตลอด
พี่น้องก็จำได้อยู่เนาะที่ให้มาให้872เนาะ
อืม
เลขมาออก272บ่
ครับ
บาดนี้หั่นหลังมาหั่นมาออกอีหยังออก8กับ7กับ2ผมก็บ่ได้ตามเลข แต่ที่นี่เนี่ยมันมีเลข3ตัวละเข้ามา ให้งวดเดียวออก2งวดพี่น้อง แล้วก็มาเว้นที่บ่ได้ทายทำมันก็มาออก05บ่
อืม
แต่มีงวดหนึ่งอยู่ที่ทายเลขผมมันเข้าอยู่แต่ว่าผมสลับเลขให้บ่ถูกผมเรียงเลขให้พี่น้องบ่ถูก
มันเริ่มถือกมาแต่งวดใดกันแน่ว่าเพื่อนเลขพระธรรมเดี๋ยวนี้เอาเว้าให้ FC ฟังคักๆ
โอ้หลายงวดเด้เนาะ
บ่เว้าเพื่อนว่าถือกต่อๆกันมาเนี่ย
ถือก
ก่อนสิมาฮอดงวดนี้เนี่ย
827
827
แม่น
งวดนั้นพอธรรมให้หยัง827
จะให้827
มันออกหยัง
ออก272
ออก272
ครับ
ให้ว่า27ติด27วันเถอะติดตัวคู่หลัง
แม่น คู่หลัง
แล้วหลังจากหันมางวดรุ่นมาบ่ให้งวดรุ่นมาบ่ได้ให้มันวะ
ให้อยู่เด้เนาะ
ให้บ่
ให้อยู่งวดรุ่นมากครับ
บ่
แต่ว่าให้นั่นผมเรียงเลขให้บ่ถูก เลขมันสิมี0708เนาะ
อืม
กับมี541อยู่
เข้าบ่งวดต่อมาบัดนี้
เลขงวดต่อมาเลขโตที่ให้นั่นโตที่อันทายนั่นเข้าอยู่แต่ว่าเอาเลขมาเรียงให้บ่ถูก
โอ้
เอาตัวเลขมาเรียงให้บ่ถูก
ซับตำแหน่งบ่ถือ
ซับตำแหน่งบ่ถูก
เลขแปลจากความฝัน
แต่ว่าบัดนี้เลขที่มาออกหันออกเลข827คือเก่า
ครับ
หรือ728นี่ล่ะ
ที่หายไปแล้ว
ที่ให้ไว้แล้ว
งวดก่อน
แล้วเลขที่ให้งวดต่อมานั่นก็มี827คือกัน
อืม
มีคือกันแต่ว่าผมสับเลขบ่ถูกเรียงเลขให้บ่ถูก
อืม
คือเลขมันเข้าอยู่ตลอดนะภายในเลขสองหางเท่านี้
โอ้
มันก็เลยเป็นเลขเข้าอยู่ตลอดแล้วก็มา05เนาะ
ครับ
เออ05ก็ได้อยู่ได้หน่อย เพิ่นจ่ายเครื่องเดียว
อืมอืมอืมเอาให้ว่า สรุปว่างวดที่แล้วนี่เข้า05เริ่มมาตั้งแต่งวด72เนาะ
แม่น แม่น
72ถือฮอด2งวด
ถูกสองงวด
ต่อมาแล้วมาเข้า05อีก
มาเข้า05มาเข้า8มันสิมาเข้าก่อน05เข้า827
โอ้เข้า827อีก
ให้827แล้วมันก็ออก27แล้ว รุ่นมาอีกมันสิมาออก3ตัวบาดนี้
สามตัว เข้าทั้งสามตัวพุ่นบ่
เข้า3ตัว
บู๊แตกสามตัวพุ่นน่ะ
แตก3ตัว
หลังจากหันมาค่อยมาถึง05อีก
แม่นหลังจากนั้นมาถึง 05
ให้มาติดๆมานี่ยังบ่พลาด
ยังบ่ทันพลาดอยู่
งวดนี้แฮงมั่นใจแฮง
ครับมัน 3-4 งวดแล้วเนาะ ที่มันต่อๆกันมาเนี่ยที่ติด
โอ้ยเว้าให้มั่นใจจักรอบในความมั่นใจหลายปานใดกว่าเว้าพื้นงวดนี้
ครับมั่นใจเกินล้านครับพี่น้องงวดนี้ เช่นเคยครับ
ครับผม
เพราะว่า เลข3งวด4งวดที่ผ่านมา
ครับผม
เข้าตลอดพี่น้อง เข้ามาตลอด เลขบ่เคยตกเลย ช่วงนี้
เลขยังบ่ทันเคยตกยังบ่ทันเคยขาด
แม่นบ่ทันเคยขาดเลยเข้าสู่งวด นี่ก็งวด น่าสิเป็นที่4หรือที่5พี่น้องที่เลขเข้ามา งวดนี้ก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง
งวดนี้มีซ้ำนี่เนาะว่าเพิ่นตัวเลขเนาะ
ครับ ตัวเลขชัดเจนเลยพี่น้อง
โอ้นี่ครับผมมีเท่านี้คือ214แล้วก็121424ให้ว่าซับ6ประตูไว้วันเถอะเนาะ
มีซ้ำนี่ ครับ ครับ เลขหางเดียว3ตัวตรงพี่น้อง แต่ว่าเลขที่ให้ไว้ที่จริงเลขที่ให้ไว้เด้อ เป็นเลข241เนี่ย
241
อันนี้สิเขียนสลับกันอยู่ เพราะว่าผมให้ไว้นี่ 1นะ
เขียนผิดมันบ่นี่ เขียนผิดบ่
เขียนผิดอยู่นี่
อ๋อ
ผมให้เลข14แล้วผมได้2มาผมมาต่อนี่เลย
241แม่นตัวไอ้ผมมาสัมภาษณ์นี่เห็นว่าไอ้กระดาษนี่ผมเขียนไว้เป็น
เติมเลข2ให้เพิ่นแหน่
นี่
41ปกติแล้วสิเป็น241
แม่น
เขียนใหม่ก็ได้ตัวสิยากบ่แม่
เขียนไม่ก็ได้ตัวของมันมีน้ำยาลบอยู่เนาะ
อันนี้ว่า
เขา มา
เสียเราเขียน
นี่
ไปเติมใส่ตัวใหญ่ๆหั่นแหน่
เขียนยากบ่นี่
2
เออ
4
เนี่ย
1 นั่น
นี่
เนี่ย
เห็นบ่
วงบ่ครับวงบ่
วงไว้เลยครับวงเลย
วงน้ำเอามาวงน้ำ
เอาให้พี่น้องเฮาเบิ่งคักๆ
สิวงเฮ็ดหยังล่ะเลขตัวเดียว
<laughs>
สิวงเฮ็ดหยังเลขตัวเดียวเนาะสิวงเฮ็ดหยัง
เอา
เอา
วงโลดเอา
เอา
เอาตรง
สิได้คักใจ
เอาตรงเอา
เอาโซ่ป่ะนี่นี่ละนะครับพอทำหลังจากที่ให้เลข214มาก็มั่นใจมากที่สุดคือ241บาท
นี่เด้อบัดนี้ อย่างงเด้อพี่น้องเด้อเลขหลายตัวแต่ว่าหางเดียวเด้อพี่น้อง
เลขหลายตัวหางเดียวก็หมายถึงเฮาสับให้พร้อม
เขียนละเทื่อซื่อๆแต่ว่าเป็นเลขหางเดียวกัน
เฮาสับให้พร้อม เอาชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนเนาะ
สุดยอดครับสุดยอดจังไดกะ
เดี๋ยว
ให้เข้าให้ถืกซะ
ครับ
เนาะสิได้มีเงินมีทองเฮ็ดกองบวช
ครับ แม่นกองบวช
ให้สมจิตสมใจซะ
กองบวชครับ เข้าพรรษานี่ล่ะ พ่อธรรมก็สิบวชคือกัน
ก็
เข้าพรรษาบวช
อย่าไปบวชเข้าพรรษาแล้วบวชค่อยบวช บ่แม่นนี่ ต้องบวชก่อนเข้าพรรษา แล้วก็เข้าพรรษายาวออกไปจนออกพุ้นละ
ประมาณวันที่ 20 เนาะ
22
22 บ่ บวช 22 เนาะ
ครับผม
เข้านาคประมาณวันที่ 19
เข้านาควันที่ 19 เข้านาคครับผม
โอเค เข้าพราหมณ์ เข้าพราหมณ์
เข้าพราหมณ์ โอเค
ขาวห่มขาว
ก็ชัดเจนในส่วนของพ่อธรรมนะครับ สำหรับเลขของพ่อธรรมนี่ ผู้ใดชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับพ่อแม่พี่น้องครับผม นำเสนอให้เป็นแนวทาง พ่อธรรมก็ตามสถิติย้อนหลังมาก็ยังไม่พลาดนะครับ ทำสถิติได้ดีมากนะครับ แต่ข้อดีของพ่อธรรมนี่คือ เลขบ่หลายตัว
บ่หลายตัว
เลขบ่หลายตัว การสิลงทุนนี่มันบ่ต้องไปลงทุนหลายนะ
แม่น
ซื้ออันเดียวโคโมไว้โลด
พี่น้องคิดเบิ่งว่าคันเลขหลายตัวนี่ เฮามันซื้อลำบากเด้
แม่น
มันเบิดเงินหลาย เพราะมัน
แม่นแม่น
ซื้อให้ครบคู่ตัวแม่นบ่
แม่น
เบิดเงินหลายแต่ว่าสิได้น้อย เพราะว่าเฮาลงทุนหลาย
แม่นแม่นแม่น
ทุนเฮาบ่หลาย เฮาจังซี่ คันมาจังซี่ปั๊บนี่พี่น้อง
ครับ
ปุ๊บเลย
ครับ
โต๊ะเต็งจบพี่น้อง
แม่นแม่น
ง่ายดี
แต่งวดนี้ถือว่าเป็นงวดพิเศษ ก่อนสิบวชนี่พ่อธรรมมั่นใจเกินล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับ
รับประกันและการันตี ถ้าบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่โลด พ่อธรรมว่าจั่งซั่น
<laughs>
เนาะ เอา อันนี้ก็เว้าเยอะหัวน้องมองกันไป เอา ขอบคุณพ่อธรรมหลายๆเด้
ครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ